แล้วเกมนี้เรามากับตี้ไทยซะด้วยครับ เป็นการสุ่มตี้มานะ ได้4คนแบบนี้อุ่นใจนิดนึงครับ ถ้าเป็นคนไทยนะ อย่างน้อยก็พอคุยกันรู้เรื่องครับ มีเสียงเท้าหลุดอยู่ด้านหน้าครับ เหมือนจะไม่โผล่นะ
Enemy detected.
มาให้เพื่อนนิดนึงครับ เผื่อเพื่อนจะมาช่วยนะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ แต่ว่ายังแค่ดาวนะ คนนี้เซตใหญ่แน่นอนครับ ยิงไปเกือบแม็กนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนครับ โดนบอทยิงซะแขนหักเลยครับ เดี๋ยวรักษาตัวนิดนึงนะ
Enemy detected. Understood.
เหมือนว่าเพื่อนเราจะเห็นแล้วครับ อยู่ฝั่งนู้นนะ น่าจะดักเราอยู่ฝั่งนู้นครับ แล้วเพื่อนเรานี่เล่นเป็นซะด้วยครับ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนนะ อย่างเงียบเลยครับ เดี๋ยวแวะมาดูออปชันนิดนึงครับ ไม่ทันดูเลยเพื่อนเราโดนยิงร่วงไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจากมุมไหนครับ แต่ว่ามีเสียงปืนอยู่ด้านบนนะ น่าจะชุบได้อยู่ครับ
Thanks.
ไม่รู้ว่าแอบอยู่มุมไหนยิงเพื่อนเราได้นะ แต่ว่าเรายังไม่เห็นตัวเลยครับ ไม่รู้จำนวนด้วยนะ โผล่ไปแบบนี้นี่ไม่น่าจะดีครับ ถอยดีกว่านะ มีเสียงเท้าอยู่ด้านนู้นครับ วิ่งเข้าไปหาเพื่อนเราแล้วนะ เรียบร้อยไปแล้วครับโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ
Target eliminated.
ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันกับตัวข้างบนหรือเปล่านะ แต่ว่าเราถอยไปเก็บของกันดีกว่าครับ ฝั่งนู้นเหมือนว่าจะยิงกันอยู่นะ ส่วนเราก็ดูฝั่งนี้นิดนึงครับเผื่อจะมีคนดักอยู่นะ ถ้าไม่มีแล้วก็ได้เวลาเก็บของแล้วครับ ฝั่งนู้นก็ยิงไปช่วยไม่ได้นะ คนนี้ใส่เป็นกอ6ด้วยครับแล้วก็เป็น F2000 ครับ ไม่น่าละยิงไปเกือบแม็กครับกว่าจะล้มนะ โดนยิงจากมุมไหนไม่รู้ครับ เจอตัวแล้วครับอยู่ด้านหน้านะ เรียบร้อยครับเกือบเหลือแต่ชื่อนะ ไม่รู้ว่าตัวนี้มาจากมุมไหนครับ
Target eliminated.
ฝั่งนู้นเพื่อนเราก็ยังยิงกันอยู่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวอ้อมครับ เดี๋ยวต้องรักษาตัวนิดนึงครับ โดนยิงหัก3จุดเลยนะ ตอนนี้เราต้องช่วยเพื่อนเล่นบ้างแล้วครับเพราะว่าโดนเปิดมานะ ถามเพื่อนก่อนครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ แล้วเหมือนจะมีเสียงปืนมาจากข้างหลังครับ แม่ตกใจตอนแรกนึกว่าเป็นคนนะ แต่ว่ามีเสียงปืนแบบนี้มีคนแน่นอนครับ เพื่อนเราก็เล่นข้างหน้าอยู่ครับแล้วมีเสียงเท้าอยู่ข้างๆครับ
Detected. Target eliminated. Understood.
ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีนะตอนนี้โดนล้อมแล้วครับ
Enemy detected.
จู่ๆบอทก็วิ่งมาเฉยเลยครับ เรียบร้อยครับ มีเสียงเท้าวิ่งอยู่ด้านหน้าครับ ไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่าครับ แล้วเพื่อนเราก็ยิงอยู่กับกลุ่มไหนไม่รู้ครับ เราดักมาสักพักใหญ่เลยครับแต่ว่าไม่เจอคนเลยนะ พยายามหาตัวที่วิ่งออกมาแต่ก็ไม่มีครับ แล้วลุกขึ้นมาดันเจอคนพอดีครับ เรียบร้อยครับ ยิงช้าไปนิดนึงครับ เหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนยิงตายไปแล้วนะ ตอนนี้เหลือรอดกันแค่2คนแล้วครับ แถวนี้นี่เหมือนว่าคนอย่างเยอะเลยครับ มีเสียงเท้ามาจากด้านหลังอีกครับ เสียงแบบนี้นี่เป็นคนแน่นอนครับ
Enemy detected.
เหมือนจะวิ่งออกมาแต่ก็ไม่วิ่งมาครับ แล้วขึ้นไปตรงนั้นแหละครับ แล้วก็ไม่วิ่งขึ้นข้างบนสุดด้วยนะ เหมือนรู้ครับ ไม่รู้ว่าเล่นเป็นหรือเล่นรู้นะ เสียงเท้ายังวิ่งอยู่ครับ แต่ว่าไม่ขึ้นไปด้านบนนะ เพื่อนเราเหมือนว่าจะยิงกับกลุ่มอื่นครับ
Need backup.
แต่ว่าเราไปช่วยไม่ได้จริงๆนะ
Understood.
เพราะว่าวิ่งออกนี่ อาจจะโดนตัวนี้ยิงหลังก็ได้ครับ เพื่อนเราต้องช่วยตัวเองแล้วครับ ตอนนี้ เหมือนจะวิ่งออกมานะ แต่ว่าก็ไม่ออกครับ แหมตัวนี้นี่ไม่รู้ว่าเล่นเป็นหรือรู้นะ วิ่งมาแล้วครับ โผล่มาแค่นิดเดียวครับ แล้วก็วิ่งกลับเหมือนเดิมครับ โอ้โห คนนี้นี่ ไม่รู้ว่ามีอะไรบอกเหตุหรือเปล่านะ วิ่งเข้าไปข้างในบ้านแล้วครับ เขาไม่ออกมาแบบนี้เราต้องเล่นเองแล้วครับ มีเสียงเท้าวิ่งอยู่ด้านในนะ เรียบร้อยไป2ครับ แหมตอนแรกนึกว่ามีแค่คนเดียวนะ แต่ดันมีทีมเฉยเลยครับ ปาระเบิดพลาดไป1ลูกครับ เกือบโดนตัวเองนะ เราถอยไปหาเพื่อนดีกว่าครับ ให้เพื่อนมาช่วยดีกว่านะ เพื่อนเราไม่รู้ว่าเมื่อกี้ยิงกับใครอยู่นะ แต่ว่ามุมเรานี่มองไม่เจอเลยครับ ตรงเพื่อนน่าจะหมดแล้วครับ เพราะว่าถามว่าอยู่ตรงไหนนะ มาให้เพื่อนนิดนึงครับ
Understood.
เท่าที่เห็นคือ3ตัวนะ ยิงตายไปแล้ว2ยังอีก1ครับ ตรงนี้เพื่อนเราน่าจะเก็บหมดเลยนะ เราไม่ได้ช่วยเลยครับ ยัดกระสุนเสร็จแล้วก็วิ่งไปเล่นเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ย้ายไปจุดไหนแล้วนะ มาดูออฟตรงนี้นิดนึงครับ ออฟเราก็ใช้ไปเยอะแล้วนะ แทบจะหมดแล้วครับ ยัดออฟมาเต็มตัวเลยครับ แต่ว่าเกาะของเขานี่เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าแตกแล้วครับ เกาะเราก็จะแตกเหมือนกันนะ ไม่อยากจะวิ่งช้าเท่าไหร่ครับ ปาระเบิดไปจุดที่คิดว่าเขาอยู่นะ
Need backup. Understood.
ตอนนี้เพื่อนเรามาช่วยเลยครับ แต่ว่าเสียงข้างในนี่นิ่งเลยครับ ไม่มีเสียงขยับอะไรทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเพื่อนเราจะเข้าฝั่งนู้นเราก็เข้าฝั่งนู้นครับ เพื่อนเรานี่เล่นเป็นซะด้วยนะ
Follow me.
น่าเสียดายที่ไม่มีระเบิดแก๊สนะ ถ้ามีแก๊สนี่ปาล้อมไปได้เลยครับ อุ้ยระเบิดเด้งครับ ปาสโมกดักตรงมุมที่ยิงเราได้นิดหนึ่งครับ มุมนี้เหมือนว่าจะไม่มีครับ ไม่รู้แอบอยู่มุมไหนนะ อยู่ฝั่งนู้นเลยครับยิงกับเพื่อนเราอยู่นะ
Enemy detected. Understood.
เราดักตอนเขาวิ่งออกมาครับ
Target eliminated.
แต่ว่าไม่ทันวิ่งนะโดนเพื่อนเราสอยไปล่วงแล้วครับ
Understood.
ตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ ไปเก็บของกันดีกว่านะ ตรงนี้ทิ้งแม็กกันเพียบเลยครับ คนนี้ใช้เป็นปืนใหม่ด้วยครับเป็นปืนที่เพิ่งเข้ามานะคล้ายๆกับ AUG ครับ แล้วใส่กระสุนดีซะด้วยครับ ของอะไรที่มูลค่าแล้วก็เก็บไปก่อนนะ ส่วนไม่มีก็ทิ้งไปเลยครับ คนนี้ใส่เป็นเกาะ5ครับ เก็บ dog tag นิดนึงนะไว้ไปจุดกลับครับ ปืนก็แต่งมาดีใช้ได้เลยครับแต่น่าเสียดายที่กระสุนเป็นเจาะ3นะ100 นัดถ้ากระสุนเจาะ4นี่ราคาดีเลยครับ เก็บของเสร็จแล้วก็ย้ายมาเก็บตัวที่เรายิงไว้ครับ คนนี้ใช้เป็นฮันนี่เลยนะ ฮันนี่แบทเจอร์ครับ เป็นปืนที่ เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันครับ ส่วนคนนี้ใช้เป็น AK12 ครับ แต่ว่าแต่งมาดีใช้ได้เลยครับ เก็บไปทั้งกระบอกเลยนะ ของในตัวก็พอจะมีของขายนิดนึงครับ ไม่เยอะมากนะ จัดของก็พอประมาณนี้ครับ มาดูตัวข้างในนี่เพื่อนเรายิงไว้เพียบเลยครับ แต่ว่าเป็นของเพื่อนนะ เราไม่อยากเก็บเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เพื่อนน่าจะเก็บกันหมดแล้วครับ ตรงนี้เป็นกระเป๋าของเพื่อนเราที่โดนยิงไปนะ มีด็อกแท็ก1อันครับ แล้วกระสุนก็เป็นกระสุนเจาะสีด้วยครับ ถือว่าดีใช้ได้เลยครับ
Enemy detected. Understood.
เมื่อกี้เพื่อนยิงคนเรายังไม่รู้เลยนะ แต่ว่ามีเสียงเท้ามาเพิ่มครับ เวลาก็ใกล้จะหมดนะ ไม่รู้ว่าจะมาเล่นอะไรกันตอนนี้ครับ ยิงตีนไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ แต่ว่าไม่วิ่งเข้ามาเลยครับ เรามาอ้อมยิงข้างนอกดีกว่านะ พยายามเก็บเสียงเท้าตัวเองครับ ตอนนี้คือให้เพื่อนแข็งใจไว้ก่อนนะ มีเสียงเท้าวิ่งอยู่ด้านหน้าครับ วิ่งไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมาช่วยสู้หรือเปล่าครับ แต่ถ้าช่วยนี่เราต้องเก็บก่อนนะ มุมนี้เล็งไปไม่เจอคนเลยครับ เหมือนว่าเขาจะเล่นอยู่มุมนู้นนะ ตอนนี้คือระแวงทั้งสองฝั่งเลยครับ ข้างๆแล้วก็ด้านหน้านะ เหมือนจะวิ่งเข้ามาใกล้ครับ แต่ว่าก็ไม่ยอมโผล่มาสักทีนะ วิ่งอ้อมไปฝั่งนู้น แล้วครับ
Need backup. Understood.
เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เหลือแค่ตรงเพื่อนเรานะ เดี๋ยวถอยมาเติมกระสุนนิดนึงครับ ไม่รู้ว่าเป้าหมายใหม่เป็นเราหรือเปล่านะ ให้เพื่อนแข็งใจไว้ก่อนเลยครับ เรียบร้อยครับ เหมือนว่าข้างในจะมี2คนนะ เพื่อนเราโดนยิงเก็บไปแล้วครับ คนหนึ่งใช้เป็น MK ครับ อีกคนไม่รู้ว่าปืนอะไรนะ เหมือนว่าจะอยู่ตรงเซฟครับ มี2เสียงเลยนะ มุมนี้ส่องไปยิงไม่ได้ด้วยครับ อยู่คนละฝั่งเลยนะ เข้าตรงนี้ไม่ดีแน่นอนครับ ทีนี้เล่นเป็นซะด้วยครับ มีการล้อหลอกด้วยนะ เดี๋ยวขอถอยตั้งหลักนิดนึงครับ โดนล้อมทั้งสองฝั่งแล้วนะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ อีกตัวไม่รู้อยู่มุมไหนนะ น่าจะอยู่ตรงหินครับ ถอยมาก่อนนะ ตอนนี้คือแทบตายแล้วครับ เกาะก็ไม่เหลือแล้วนะ เกาะนี่แดงแป๊ดเลยครับ วิ่งมาฝั่งนี้แล้วครับ เรียบร้อยครับผมหมดตี้ครับ แล้วพื้นที่มือถือเต็มพอดีครับ ไม่ได้ดูตอนที่เก็บของนะ แต่ว่าที่เก็บมาก็ประมาณนี้ครับ เก็บไม่ทันจริงๆครับ กลัวเวลาหมดนะ เกมนี้คือเดือดจริงไรจริงครับ เก็บมา8คิวเลยนะ ได้มูลค่ามา 900,000 ครับ แหมเราได้เหรียญมาเพียบเลยครับ ไม่รู้ว่ากี่เหรียญนะ เกมนี้มี3ตัวที่ไม่ได้เก็บของนะ เป็น3ตัวสุดท้ายครับ คนนี้ใช้เป็น MK ครับ ส่วนคนไก่นี่ใช้เป็นสไนนะ ไม่น่าละถึงวิ่งอ้อมนะ